ปัญหาใหญ่ของโลกเลยนะคะ ก็คือในเรื่อง wealth ในเรื่องการส่งต่อมรดก เชื่อไหมคะลูกค้าพี่อ๋อยหลายคนทางฝรั่งเนาะเวลาเขาแบ่งทรัพย์สินให้กับลูกรู้ว่าถ้าลูกโตแล้วเขาจะไม่เอาเงินให้กับลูกนะคะ ถ้าเขาแบ่งบ้านแบ่งมรดก แบ่งที่ดินให้จะต้องหาเงินมาโอนมรดกในส่วนตรงนี้เองเนี่ยถามว่าลูกบางคนนะคะไม่สามารถที่จะมาเอาทรัพย์สินได้สินตรงนี้ก็จะตกไปอยู่ที่กองกลางนะคะของรัฐบาลนะคะเชื่อไหมคะว่าพี่อ๋อยอยู่ในธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนคือจะสะสมเฉพาะมรดกที่เป็นธุรกิจแล้วก็มรดกที่เป็นทรัพย์สินนะคะว่าให้ลูกแต่ลืมไปว่าวันหนึ่งที่เขาเสียชีวิตไปโดยชอบธรรมคนที่จะมารับผลประโยชน์เนี่ยค่ะรีบอมทรัพย์สินภายใน 150 วัน ถ้าโอนไม่ทันเนี่ยสรรพากรเขาก็จะยึดทรัพย์ไปเลยนะคะ ตอนนี้ไทยเริ่มใช้กฎหมายในเรื่องภาษีมรดกแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ใช้เลยนะคะ พวกเราเห็นไหมคะว่าประเทศไทยเราจะมีความเหลื่อมล้ำเกิดใครวางแผนไม่ดี เชื่อไหมคะว่า ประมาณ 3 เจนน่ะมรดกจะหมดไปเลยสมมติว่าคนแรกเนี่ยมีมรดกอยู่100 ล้านไม่วางแผนมรดกที่เงินสดเลยนะคะ ต่อมาให้กับลูกเนาะเจนที่2ที่2แล้วโอนต่อเจนที่ 3 ไม่เกินเจนที่ 4 ค่ะ เงินจะหมดจะเหลืออยู่0 บาททันทีเลยบริหารจัดการเรื่องเงินไม่ดีเนาะในส่วนเรื่องของมรดกเนาะ